สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TrueID ทุกคนนะคะ พบกับเมเม่และรายการ Artist ติดจอค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้มาพูดคุยกับสาวน้อยเสียงใสนะคะ ที่เพิ่งปล่อยผลงานเพลงนะคะ เป็นการ rearrange เพลงใหม่ที่เป็นเพลงสำคัญของเธอด้วย ขอต้อนรับน้องเนย BNK48 ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ
ค่ะ ถามความรู้สึกก่อนเลยกับโปรเจกต์อันนี้เนาะเป็น
ค่ะ
BNK48 World of Feeling เป็นไงบ้าง
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่ปล่อยออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตื่นกลัวมากเลยค่ะ คือหนูอ่ะ ก็คือตอนแรกอ่ะเพื่อนๆเขาปล่อยออกมาก่อนใช่ไหมคะ เพื่อนๆทุกคนก็จะบอกเลยว่า เอ้ย ตื่นเต้นมาก แต่พอถึงคิวของตัวเองอ่ะ คือมันมากกว่าความตื่นเต้น คือมีความกังวลแล้วก็ความกลัวนิดนึงค่ะว่าทุกคนจะชอบไหมนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอปล่อยมาแล้วก็รู้สึกโล่งขึ้นค่ะ ก็หลายๆคนก็ชอบก็ดีใจค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ก็คือ Kimi wa Melody เธอคือ เมโลดี้ นั่นเองเนาะ ค่ะ เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงสำคัญของเนยเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นเพลงที่เนยเป็น center ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เป็นซิงเกิลหลักซิงเกิลที่ 4 ของ BNK48 ค่ะ เอาจริงหนูอ่ะรักเพลงนี้มากๆตั้งแต่ต้นฉบับแล้วค่ะ แล้วพอได้มาทำเวอร์ชันนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งมากกว่าที่อยากให้ทุกคนแบบฟังแล้วรู้สึกสบายแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างงี้ แบบตอนแรกที่ทำอะไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะต้องแบบว่าโอ้ติดหูขนาดนั้น แต่อยากให้แฟนคลับเราอะแบบรักอีกเวอร์ชันหนึ่งของคิมิวะค่ะ
เพราะ Kimi wa เองก็คือเป็นเพลงที่ร้องกับเพื่อนๆด้วย และเป็นการแบบเหมือนเปิดตัวรุ่น2ในตอนนั้น ใช่ไหมที่มีน้องๆ5 คนที่มาอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็เป็น center แล้วพอมาเป็นเวอร์ชันเนี้ย มันก็เป็นอีกความสวยงามนึง ซึ่งเราได้ร้องแบบโซโล่เดี่ยวเต็มๆ
ใช่แล้วค่ะ
กดดันไหมล่ะคะสำหรับแบบการมาโซโล่เดี่ยวในเพลงนี้
มากที่สุดเลยค่ะ คือหนูอ่ะ ถ้าเรื่องร้องกับเรื่องเต้นอ่ะ ถ้าเลือกหนูก็จะเลือกเต้นมาก่อนใช่ไหมคะ เพราะหนูรู้สึกมั่นใจกับการเต้นมากกว่า ซึ่งการร้องอ่ะ เป็นคนไม่มั่นใจเลย แบบเสียงตัวเองก็ไม่มั่นใจ หรือว่าเทคนิคทักษะการร้องต่างๆอ่ะ ก็จะน้อย ค่อนข้างน้อยสำหรับหนูที่หนูคิดนะคะ ก็เลยกลัวมาก เพราะคราวเนี้ยพอมันเป็นเสียงตัวเองทั้งเพลง มันก็จะต้องแบบว่า หูฟังแบตหมดค่ะ <laughs>
<laughs>
เปลี่ยนแป๊บนะคะ เปลี่ยนแป๊บนะคะ อันนี้คือเราอัดต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวอัดต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยว
ได้
พี่เข้าคำถามนี้ให้ใหม่เนาะ แล้วหนูก็พูดต่อ
โอเคค่ะ
จริงๆแล้วเดี๋ยวก็คือตอนนี้ไม่ตัดละปล่อยไหลยาว ไม่ใช่
ได้ตลกดีค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ
<chuckles> เออ ไม่เป็นไรค่ะ เสียงจะได้
โอเคค่ะ
ชัดๆด้วย โอเค
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องเนยเล่าต่อเลยดีกว่าว่าแบบจริงๆเพลงนี้คือพอเราได้มาโซโล่เดี่ยวเนี่ยเรากดดันขนาดไหนคะ
กดดันมากที่สุดเลยค่ะแบบว่าหนูว่าแฟนคลับหนูจะค่อนข้างรู้อยู่แล้วว่าหนูไม่ค่อยมั่นใจในเสียงตัวเองใช่ไหมคะก็เลย แบบคราวนี้เราต้องมาโฮคนเดียวทั้งเพลงเลยค่ะก็เฮ้ยเราจะแบบทำให้เขาแบบว่าฟังแล้วเพลินไปยันจบเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยมันคิดเยอะมากเขาจะชอบไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วสำหรับเพลงนี้เนี่ยนอกจากการ rearrange ใหม่ มีความแปลกใหม่ในการเว้นช่วงเนื้อเพลงต่างๆด้วย
ค่ะ
พี่แบบดูหลายรอบมากๆเลยเนาะ
อ่า
เรามีส่วนร่วมอะไรในการ rearrange ครั้งนี้บ้างคะ
เยอะมากเลยค่ะตั้งแต่ตอนแรกเขาก็จะมีแบบว่าเป็นดนตรีเป็น reference ให้เราแต่ละคนว่าแต่ละคนจะเป็นแนวดนตรีแบบไหนใช่ไหมคะแล้วพอฟังปุ๊บเขาก็จะถามเราว่าอยากให้เพิ่มดนตรีแบบไหนหรือว่าอยากปรับตรงไหนของดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ด้วยความที่หนูอะมีทักษะทางด้านดนตรีค่อนข้างน้อยมากค่ะหนูก็เลยแบบว่าครูขาหนูอะ อยากได้เสียงที่มันเป็นแบบ กริ๊งกริ๊งอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเสียงเหมือนเป็นเครื่องแบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ที่มันจะเป็นเสียงละมุนลงแบบว่ากริ๊ง
อาเป็นเหล็กๆใช่ไหมแบบ
ใช่ค่ะ
กริ๊งๆอืมๆ
แต่หนูว่าไม่รู้ชื่อหนูก็เลยแบบเนี้ยครูที่มันเป็นกริ๊งกริ๊งเนี่ยอยากใส่ไปช่วงแบบช่วงนี้ก่อนเข้าฮุกเลยอะค่ะอธิบายไปครูก็แบบอ๋อครูก็เข้าใจแล้วก็เติมให้เราแล้วก็ว่าหนูอยากได้แบบเสียงธรรมชาติลงไปได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมี3ข้อที่หนูวางไว้ว่า อยากให้เพลงนี้มันน่ารักแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็ฟังสบายค่ะก็เลยครูใส่ลงไปให้หน่อยได้ไหมคะก็คือมีการเติมช่วงดนตรีต่างๆลงไปค่ะแล้วก็อย่างท่อนร้องที่พี่ฟังว่าแบบมีการเว้นช่วงอะไรเงี้ยก็หนูก็คิดเองคนเดียวหมดเลยค่ะว่าอยากร้องแบบนี้อยากร้องแบบนี้แล้วก็ตัดท่อนนี้ออกแล้วก็เสนอครูไปครูก็โอเคได้ให้ทำค่ะ
แล้วถามย้อนกลับไปถึงการทำโปรเจกต์ชลาลัยดีกว่า เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่สุดใน
ค่ะ
BNK48 เนาะ พอแบบวันหนึ่งแล้วมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบคลอดโปรเจกต์ชลาลัยล่ะ น้องเนยรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ว้าวว้าวหนูรู้สึกว่า อายุเป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าหนูยังรู้สึกว่า หนูไม่ใช่พี่ใหญ่อยู่เลยมันตื่นเต้นมากเลยค่ะคืออยู่ในวงมาอะ5จะ6ปีใช่ไหมคะก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วแบบครั้งเนี้ยโปรเจกต์ World of Feeling อะคือมันเป็นอะไรที่ แบบหนูไม่เคยทำมาก่อนเลยค่ะคือมันใหม่มากสำหรับพวกเราทั้ง5คนเลยมันก็เลย กังวลแล้วก็ตื่นเต้นแต่ก็อยากทำออกมาให้ดีเหมือนกันค่ะ
มาถึงตัว PV ที่เพิ่งปล่อยออกมาเลย
ครับผม
บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นไงบ้างคะ เห็นแบบวิวคือสวยมาก เออ
อ๋อ สวยมากเลยค่ะแต่ว่าร้อนมากเพราะว่าหนูอ่ะถ่ายช่วงแบบว่าสายๆยันจะไปเที่ยงหน่อยใช่ไหมคะแดดมันก็จะแรงมากแล้วก็มันจะมีช่วงที่เขาอยากให้เล่นกับแสงเพราะว่าในกล้องมันจะสวยเวลาแบบแสงโดนหน้าเลยอ่ะก็เลยจะต้องหันหน้าไปทางพระอาทิตย์บ่อยมากมันจะแสบไปครึ่งหน้าอย่างนี้เลย
อืม อืม ตอนวาดรูปใช่ไหมตอนลงสี
ใช่แล้วค่ะ แล้วพอแบบว่าช่วงย้ายไปทุ่งดอกไม้ใช่ไหมคะก็แพ้แมลงค่ะก็คือแพ้ทั้งขาเลย
อืม
ใช่แบบว่าแพ้แบบเป็นแบบแดงๆใหญ่ๆทั้งขาเลยอะค่ะสองข้างคือแบบ ค่อนข้างเจอประสบการณ์เยอะมากกับการถ่ายครั้งนี้แต่ว่าแสงแบบพอภาพออกมาแล้วก็สวยมากก็พอใจมากค่ะ
อืมซึ่งในแต่ละกองแต่ละเพลงที่แบบเห็นมาเนี่ยก็คือแยกกองถ่ายทำกันหมดเลยใช่ไหมอย่างวันก่อนที่ตอนชลาลัยมาก็คือเขาก็จะเล่าใน part ของตัวเองว่าแบบเฮ้ยแต่ละคนไปแยกกันไม่ได้เจอกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ หนูไปพร้อมกับน้ำหนึ่งค่ะ เราถ่ายกองเดียวกัน
อืม
ครึ่งเช้า ก็แต่ว่าออนกับตาหวานนะก็คือตื่นไปด้วยค่ะ เพราะว่าอยากไปถ่ายรูป คือไม่มีถ่ายวันนั้น แต่ว่าตื่นเช้าแล้วก็แต่งหน้าใส่คอนแทคเรียบร้อยเพื่ออยากแบบถ่ายรูปเลย
เออ
หนูก็อืม
ก็เลยแบบเป็น <tsk> เขาเรียกนะช่วงพักกองก็อาจจะมีเพื่อนคุยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก็สลับกันไปถ่ายก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นกันมากคือพอหนูถ่ายเพื่อนน้ำหนึ่งก็จะนั่งอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอน้ำหนึ่งถ่ายหนูก็เข้าไปนั่งเลยก็สลับกันค่ะ
<chuckles> เออไม่ อืม feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างเห็นว่าแบบ
ค่ะ
วันเมื่อวานนี้ที่ปล่อยเนี่ยก็คือเรียกว่า
ค่ะ
แฮชแท็กติดอันดับ1 Twitter ไปเลย
อืม ค่ะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่าที่เรามีโอกาสได้ทำหลายๆโปรเจกต์หรือว่าแท็กขึ้นเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็มาจากแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบคอยสนับสนุนให้เลยอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากที่ต้อนรับเพลงนี้อย่างอบอุ่นตอนแรกกังวลมากแต่ว่า มันจะมีแบบว่าคอมเมนต์หนูก็ได้เข้าไปอ่านใช่ไหมคะใน YouTube แบบว่าช่วงที่รอแบบ MV Premiere อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เข้าไปนั่งอ่านอะไรเงี้ยคนก็บอกว่าเพราะมากเลยแต่คือยังไม่ได้ปล่อยเลยนะคะคือเขาก็
<laughs>
เล่นตลกกันไปอะไรเงี้ย <coughs> ขอโทษค่ะงานเช้า
<chuckles>
<laughs> เขาก็เล่นตลกกันไปแล้วหนูก็อ่านแล้วก็แบบ ผ่อนคลายมากแล้วก็รู้สึก ดีใจค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม ตอนดู MV ก็เรียกว่าดูไปพร้อมๆกับแฟนๆเลยใช่ไหมเพราะเราแบบติดตามตั้งแต่ Premiere เนาะ
ใช่ แต่ว่าหนูอ่ะได้ดูก่อนค่ะ เพราะมันต้องเช็ค MV ก่อนใช่ไหมคะ
อา
ก็ดูหลายรอบเลยตอนแรกอ่ะกะว่าไม่กล้าดูพร้อมกับทุกคน เพราะว่าดูพร้อมกับทุกคนมันก็จะอยากดูคอมเมนต์ไปด้วย ก็มีความกลัวกลัวในคอมเมนต์นะคะ
อืม
<laughs> ก็เลยแบบไม่ดูดีกว่า แต่แม่บอกว่าเปิดเลยต้องเปิดยังไงเพลงเราเราก็ต้องฟังต่อให้ใครจะว่ายังไงเราก็ต้องฟังเพลงของเราแม่พูดแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นหนูจะดูไปพร้อมกับทุกคนก็เลยนั่งดูยันจบ
อา แล้วก็แบบเราก็ได้เห็นคอมเมนต์จากแฟน ๆ ที่เข้ามาจอยกับเราไปด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะอยากพิมพ์โต้ตอบมากแต่ว่าไม่มีบัญชี
ไม่ได้ <chuckles> คือดูแบบไม่ได้ log in ใช่ไหม เรา
ใช่แล้วค่ะ
เออ แล้วใน MV ใน PV อันเนี้ยค่ะ เราชอบซีนไหนมากที่สุดคะน้องเนย
หนูชอบซีนที่เป็นชุดขาวค่ะแล้วมันจะเป็นช่วงเป็นโฟกัสหน้าแล้วก็เดินร้องอะค่ะมันจะมีช่วงหนึ่งชอบเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
เอ้ยช่วงนั้นแบบว่าสงสัยตาดีนะอะไรอย่างงี้
อืม ที่เล่นกับดอกไม้ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
<laughs> ที่มันเป็นทุ่งดอกไม้ค่ะแล้วก็เดินเดินกลางทุ่งดอกไม้
อืม เอามือแบบกรุยกราย
ใช่แล้วค่ะ
<chuckles> แล้วก็มีแบบเอื้อมไปหยิบดอกไม้ อะไรอย่างงี้
ใช่ คือข้างหลังกล้องอ่ะพี่ทีมงานคือบิวมากไหนลองดมดอกไม้ซิไหนเดินซิไหนหันมาซิไหนหอมดอกไม้ซิไหนจะคือแบบว่าบิวกันเต็มที่มากค่ะ
อืม เพื่อให้ได้ภาพออกมาที่แบบสวยงามฟุ้ง ๆ อะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออ มันจะมีแบบซีนที่ อย่างเป็นภาพกว้างอะ ที่น้องเนยแบบว่ามีแบบผายมือ
ค่ะอ๋อ
รับทุ่ง อันนั้นก็สวยมาก
อันนั้นหนูคิดเองค่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วค่ะก็เลยแบบอ้า
<chuckles>
<laughs>
เออ พี่มีอย่างหนึ่งที่พี่อยากรู้มาก มันจะมี gimmick ของตัวที่เป็นเครื่องดักฝัน
ค่ะ
อันนั้นน่ะมันมีความเชื่อมโยงยังไงกับ
อ่า
MV PV ของเพื่อน ๆ บ้างคะ?
คือเปิดเผยที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าหนูเอาจริงหนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่ค่อยรู้แต่ว่าเป็นพี่ที่เขาแบบว่าทางทีมงานเป็นคนคิดมาให้เราค่ะว่าเราจะมีแบบที่มีเหมือนกันคือเป็นตาข่ายดักฝันที่ต่างสีกันอะไรเงี้ยเข้ามาแบบเชื่อมใน
อืม
MV อะไรเงี้ยแต่ว่าความหมายจริงๆว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นตาข่ายดักฝันเนี่ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือเขามีคิดมาให้เชื่อมว่าอยากให้เป็นตัวแทนของเราในแต่ละ MV ที่แบบแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็นแบบเหมือนสัญลักษณ์แทน The Gang ของเรา <chuckles>
ใช่แล้วค่ะ
เออ มีตาข่ายดักฝันนั่นเอง แฟน ๆ ก็ตีความไปใหญ่เลยนะ เอ๊ะ อย่างตอนแรกแบบเพลงแรกปล่อยออกมา
ค่ะ
เฮ้ย มันต้องมีการเชื่อมโยงไปถึงของใคร ของใครยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาตีความกันไปใหญ่โตมากเลยนะแฟน ๆ อะ
ใช่บางคนอ่ะตีความไปยันเวลาเลยค่ะว่าคนนี้ถ่ายเวลานี้คนนี้ถ่ายเวลานี้แต่ความจริงคือไม่ใช่ค่ะเราว่างว่างวันไหนก็ถ่ายวันนั้น
<chuckles> เพราะว่าเราเดินทางไปที่เชียงใหม่ เราแบบว่าเหมือนมีไปเก็บคอนเทนต์
<laughs> ใช่
เป็น on tour อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ?
ค่ะ คือหนูอ่ะอย่างเขาก็จะมีแบบมีถ่ายหลายอย่างถ่ายแบบ photobook ด้วยค่ะแล้วก็ที่ถ่ายแบบว่าที่ออกขายเป็น
อืม
photobook หนังสือใช่ไหมคะแล้วก็หนูว่ามี present งานในวันที่สองหนูก็เลยได้ถ่ายวันแรกพร้อมกับน้ำหนึ่งค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยแบบสลับคิวกันว่าใครทำงานวันไหนก็ถ่ายวันนั้นแบบเลี่ยงวันนั้นเอาค่ะ
อืม อย่างในสไตล์เพลงของพรอเจกต์ Verve of Feeling เนี่ย ทั้ง 5 เพลงเนี่ยก็จะแบบหลากหลายเนาะ ถ้าให้เนยเลือกอีกสัก 1 เวอร์ชัน เนยอยากเลือกแนวไหน เพราะว่าในเพลงนี้มันจะมีความแบบฟังสบาย
อืม
ๆ มีการใช้เครื่องดนตรี อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะว้าวหมายถึงอันใหม่ที่ไม่มีในห้างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ หรือว่าจะเอาแนวไหนก็ได้ที่แบบรู้สึกว่าเราอยากทำ
หนูว่า อยากทำแนวเซ็กซี่ค่ะ
อืม
<laughs> คือด้วยความที่ทุกคนน่าจะติดภาพว่าหนูแบบว่าหวานๆใช่ไหมคะ
อืม
ก็เลยอยากลองทำอันที่ไม่ค่อยเห็นค่ะตอนแรกบอกอยากทำร็อกแต่ว่าหนูว่าหนูคงยากมากเพราะหนูน่าจะล็อกไม่ถึงก็เลยเอ้ยอยากเป็น
อืม
feel แบบเซ็กซี่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แบบโอชิเบะ อะไรงี้เปล่า? <chuckles>
อ้าวชอบความจริงหนูชอบเพลงโอชิเบะมากแบบว่าฟังแบบไม่ต้องดูแบบการแบบ performance นะคะแต่ฟังแต่เพลงอ่ะก็ชอบมากแล้วค่ะแล้วก็
อืม อืม
รู้สึกว่าชอบ movement แบบเป็นคนชอบเต้นด้วยก็เลยอยากทำเพลงที่มันสามารถเต้นได้ด้วยค่ะ
อืม ซึ่งโอชิเบะก็แบบมีความแบบ <tsk> ไหล ๆ มี move ที่แบบว่า body เราเนาะ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เออ ถ้า Kimi wa มาเป็นแบบสไตล์โอชิเบะนี่
อ่าอยากทำเหมือนกัน
เออ <chuckles> อืม อุ๊ย เราจะได้เห็นไหมนะในแฟนมีต หรืออะไรงี้ เออ
วอนท่านผู้บริหารทุกท่านและคุณครูนะคะทุกคนตัดคลิปไปแล้วก็แท็กไปที่ BNK
อยากทำมาก เฮ้ย แฟน ๆ ก็คงอยากเห็นแหละ
อยาก
เออ
ใช่ไหม
ใช่ โอ้โฮ พอรู้จักกันมาแบบ 5 ปี 5-6 ปีกันแล้วเนาะ ก็ต้องแบบมีความแปลกใหม่ให้แฟน
ค่ะ
ๆ ได้ เขาเรียกตกตะลึง <chuckles>
ใช่แล้วมันแบบว่าครั้งแรกด้วยแล้วก็นานๆทีจะได้มีโอกาสจัดด้วยค่ะ
อืม แฟน ๆ รอคอยเหมือนกันสำหรับการจัดพรอเจกต์อะไรของชลาลัยเนาะ เพราะว่าพวกเราก็เรียกว่าเหมือนโตมาด้วยกัน
ใช
สำหรับ BNK48 แล้วก็แฟน
่
ๆ อะไรอย่างงี้เนาะ เออ
ครับผม
จากตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเป็น idol เนาะจนถึงวันนี้ คิดว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรที่แบบพัฒนาไปบ้างคะ
ค่ะ เปลี่ยนแปลงหนูคิดว่าหนูกล้ามากขึ้นค่ะแต่ก่อนหนูจะไม่กล้าแม้กระทั่งแบบว่าแบบแสดงอะไรที่เป็นการแสดงออกอะไม่กล้าเลยค่ะอย่างตอนเข้ามาใหม่ๆคือจะมีสอบร้องเพลงทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะหนูก็จะขึ้นไปแล้วยื่นมือสั่นแล้วเสียงก็สั่นคือแบบกลัวขี้กลัวมากแต่พออย่างทุกวันนี้ก็คือกล้าร้องมากขึ้นหรือว่ากล้าแสดงอะไรมากขึ้นเนี่ยค่ะอย่างกล้าแบบกล้ามาออกสื่อสัมภาษณ์คนเดียวก็รู้สึกว่าเอ้ยผ่อนคลายมากขึ้นแต่ก่อนจะคอยหลบไมค์แบบหลบไมค์จากพี่เชอร์ว่าไม่เอาพี่เชอร์อย่าส่งมานะคราวนี้ก็เอ้ยกล้ามากขึ้นละค่ะ
กล้าแซวแฟน ๆ ด้วย จริง ๆ <chuckles>
ใช่แล้วหนูชอบแซวแฟนคลับหนูมากเลยสนุกมาก
เออ เพราะพี่ติดตามไลฟ์ในแอป iAM อยู่นะ แบบบางทีก็แกล้งแฟน ๆ นะ
เอ้
เออ
ยพี่น่ารักมาก
<giggles> <chuckles> เออ อย่างตอนที่เราดูในไลฟ์ของเนยอะ เนยจะแบบ พี่เห็นตั้งแต่เริ่มหัดวาดรูปอะ หมายถึงว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็วาด
อา
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะคะ พัฒนาการของเรา
เหมือนเดิมค่ะ <laughs> แต่ว่ารูปใน
<chuckles>
PV อ่ะคือเป็นรูปที่สำเร็จมาแล้ว <laughs> หนูจะเล่าอันนี้ให้ฟังค่ะไม่ทราบว่า
อืม <chuckles>
ได้ไหมคะแบบว่า
เล่าเลย ๆ
คือตอนประชุม PV ใช่ไหมคะเขาก็จะมีคิดว่าให้หนูแบบนั่งวาดรูปจัดดอกไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยเอ้ยหนูอ่ะอยากนั่งวาดรูป แล้วหลายๆคนอ่ะ พี่ๆแบบว่า พี่จ๊อบหรือว่าพี่ๆท่านอื่นที่รู้ว่า skill การวาดรูปของหนูเป็นยังไงใช่ไหมคะเขาค่อนข้างเป็นห่วงมากเลยค่ะ <laughs> ว่าจะโอเคไหมหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เป็นรูปที่ สำเร็จมาให้แล้วให้หนูแบบ ลงสีแบบว่าแต้มๆเอาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ความอ๋อ สิ อาเป็นแบบนี้
<chuckles> ถ้าเป็นรูปหนูเองน่าจะไปถึงเอ้ยไม่ได้ <laughs> ถ้าเป็นรูปหนูเองน่าจะใช้
<chuckles>
ในตอนต่อๆไปไม่ได้ค่ะ
อา
<laughs>
ต้องเป็นแบบโอกาสหน้า เราจะได้เห็นผลงานศิลปะของเนย
ใช่
<chuckles>
ใช่แล้วค่ะ <laughs>
<chuckles> รอติดตามนะคะสำหรับแฟนๆของน้องเนยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้มาถามน้องเนยในฐานะที่น้องเนยเป็นรุ่นพี่ในวงการ Idol เนาะแล้วก็แบบเป็นศิลปินอะไรอย่างงี้อยากจะบอกอะไรน้องๆที่อยากจะเข้ามายืนอยู่ตรงนี้บ้างทั้งแบบในโหมดของการเป็น Idol หรือว่าการเป็นศิลปินนักแสดง
ว้าว หนูว่ารู้สึกว่า หนูยังไม่ใช่รุ่นพี่เลยความรู้สึกตัวเองนะคะรู้สึกว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้แบบว่าหลายๆหลายๆอย่างอีกเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าถ้าอยากให้แนะนำก็คือหนูอะเข้ามาในวงการนี้ได้
อืม
เพราะว่าความชอบล้วนๆเลยค่ะแบบว่า <coughs> แบบว่ายังไงอะ มันขี้อายใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีฮึดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอายุแบบ20แล้วหนูว่ารู้ตัวช้าแบบกล้าทำอะไรช้ามากค่ะคืออายุ20เข้าไปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเรียนร้องเพลงไม่เคยเรียนเต้นแค่ชอบแบบว่าชอบดูคลิปแล้วก็แอบเต้นในห้องแต่ไม่เคยทำอะไรจริงจังเลยค่ะก็เลยอยากฝากว่าถ้าแบบน้องๆแบบรู้ตัวตัวเองเร็วว่าชอบอะไรก็อยากให้แบบลงมือทำไปเลยเต็มที่กับมันไปเลยค่ะเพราะอย่างเนยอะเนยเริ่มช้าคือรู้ตัวเร็วแต่ว่าไม่กล้าค่ะแล้วก็เริ่มช้าแต่อยากให้น้องๆแบบ
อืม
ทำเลยแบบว่าลุยเต็มที่เลยค่ะมันก็จะ เร็วอ่ะคืออย่างหนูอ่ะหนูเรียนร้องช้าเรียนเต้นช้ามันเลย เอาตรงๆหนูรู้สึกว่ามันพลาดโอกาสหลายๆอย่างไปเยอะเหมือนกันอย่างโปรเจกต์เนี้ยรู้สึกว่า เราน่าจะร้องได้ดีกว่านี้หรืออะไรได้แต่งได้ดีกว่านี้แบบปรับได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็เต็มที่แล้วแต่อยากให้น้องๆลุยไปเลยค่ะเต็มที่สู้ๆค่ะ
เออถ้าเริ่มเร็วเราก็จะแบบมีโอกาสทำอย่างอื่นได้แบบเหมือนทำได้มากขึ้นด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อืมเพราะแบบพี่เองก็เห็นน้องเนยจากวันแรกเหมือนกันสัมภาษณ์ตั้งแต่แบบก่อนเดบิวต์ที่เอ็มควอเทียจำได้ <chuckles> ที่ชั้นข้างบนแล้วก็แบบว่าเป็นเซตแรก21 คนตอนนั้น แล้วก็แบบว่า
ใช่
เออ แล้วก็กลับไปดูย้อนหลังแล้วนะ ตอนนี้คือกลับไปดูย้อนหลังว่าแบบตอนนั้นเนยเป็นยังไง <chuckles>
พี่อยู่กับพวกเรามานานมากเลยค่ะ
<chuckles>
ขอกอดหน่อย
<chuckles> เออ เพราะว่าเราเห็นพัฒนาแหละ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนที่เราเคยคุยกันมาอะไรเงี้ย ทุกวันนี้คือคุยเก่งขึ้น พัฒนาตัวเองได้มากขึ้น
ครับผม
ทำได้หลายๆอย่างมากขึ้น ก็แบบเหมือนเป็นวงนึงที่เราก็โตมากับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกชื่นชม พอวันนึงชลาลัยมีโปรเจกต์นี่ก็คือแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นเหมือนเป็นแม่เลยทีเดียว <chuckles>
ครับผม
อ่ะตอนนี้มาถึงช่วงท้ายแล้วเลยค่ะ อยากให้น้องเนยได้
ค่ะ
ฝากถึงผลงาน รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่เราจะได้เจอน้องเนยกันเร็วๆนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ต้องโชว์ให้ฟังสักเล็กสักน้อยแล้วล่ะ
ว้าว <coughs> งั้นฝากก่อนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ PV ของพวกเราในโปรเจกต์ World of Feeling นะคะ ของชลาลัยก็ออกมาทั้งหมด 4 ตัวแล้วค่ะ ก็มีเพลงแรก Anatato Christmas Eve ของพี่แก้วนะคะ แล้วก็มีของตาหวานเพลงพระจันทร์เสี้ยวนะคะ แล้วก็มี High Tension ของน้ำหนึ่ง และล่าสุดของเนยก็เพลง Kimi wa Melody ค่ะ แล้วก็ของอ้อนเพลง River ก็จะตามมานะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมด้วยนะคะ ทุกออนไลน์สตรีมมิ่งเลยค่ะ แล้วก็สามารถดู MV เอ้ย PV ได้ที่ YouTube ของ BNK48 ค่ะ
เออต้องทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับแบบว่าร้องเพลงให้เราฟังกันหน่อยแล้วล่ะ
ได้ค่ะ ก่อนนะคะ งานเช้าแล้วเสียงแหบทุกครั้งเลย
เออ
ดึงดึงเอาท่อนฮุกใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
Kimi wa melody melody คิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลึกแบบนี้ เจ้าท่วงทำนองของฉัน เฮ้
ร้องให้ฟังกันเบาๆงานเช้า <chuckles>
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เออ ตื่นเต้นใช่ไหม
ถ้าใครฟังเต็มๆไปฟังใน Kimi wa Melody ใน YouTube ได้นะคะ
เออ อันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นหูเคลือบทองแบบร้องสดกันไปก่อน
เออ
<chuckles> เออ และทิ้งท้ายเอาไว้วันนี้อวยพรปีใหม่ให้แฟนๆชาว TrueID Music หน่อยค่ะ
ก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่สดใสของทุกคนนะคะ สดใสขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่เราได้เจอกันบ่อยๆมากขึ้นค่ะ Happy New Year ค่ะ
เย้ โอ้โห
เย
วันนี้นะ
้
คุยกันแบบเต็มอิ่มให้หายคิดถึงกันไปเลยสำหรับน้องเนย BNK48 นั่นเองนะคะ สำหรับแฟนๆนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามชม PV เพลง Kimi wa Melody ได้ทาง YouTube ของ BNK48 ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องเนยผ่านทางโซเชียลมีเดียเนาะ เนย BNK48 Official นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พี่เมเม่แล้วก็น้องเนยแล้วก็รายการอาทิตย์ติดจอต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ